สวัสดีค่ะข้าพเจ้านางอังสนาบัวพุทธา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนบ้านโคกป่ากุง ผู้จัดทำนวัตกรรมเรื่องสืบสานศาสตร์พระราชาพัฒนาการเรียนรู้สู่วิถีความพอเพียงโดยใช้ป่ากุงโมเดล ศาสตร์พระราชาเป็นเสมือนองค์ความรู้ที่อยู่คู่แผ่นดินไทย ซึ่งล้วนมุ่งให้ประชาชนทุกคนปฏิบัติตนเป็นคนดี ทั้งคิดดีพูดดีทำดียึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมสุจริตและมีวินัย ปัจจุบันปัญหาที่พบในเยาวชนคือการขาดความพอเพียงมีสาเหตุจากหลายปัจจัยเช่นค่านิยมและอิทธิพลทางสังคมเยาวชนเติบโตท่ามกลางกระแสบริโภคนิยมการแข่งขันและการเปรียบเทียบโดยเฉพาะสื่อสังคมออนไลน์ที่เต็มไปด้วยภาพความหรูหราและสิ่งล่อตาล่อใจทำให้เกิดความอยากได้อยากมี โรงเรียนได้มีแนวคิดและหลักการ โดยใช้กระบวนการ PDCA ร่วมกับการน้อมนำศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติภายใต้บริบทและสภาพปัจจุบันของโรงเรียน จึงได้จัดทำป่ากุงโมเดลที่เป็นนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี เพื่อช่วยให้นักเรียนมีความพอเพียงในการใช้ชีวิต และเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนักเรียนไปทางที่ดีขึ้นอย่างเป็นระบบและยั่งยืน มีการดำเนินงานดังนี้ ขั้นวางแผนวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการของนักเรียนกำหนดแนวทางการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจัดทำแผนกิจกรรมตัวชี้วัดที่สอดคล้องกับเป้าหมาย ขั้นปฏิบัติศึกษาหาความรู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนที่วางไว้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการลงมือทำ ขั้นประเมินผลครูสังเกตเพื่อประเมินความรู้และทักษะที่เกิดกับผู้เรียน ขั้นปรับปรุง การปรับปรุงแก้ไขหลังจากที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ทำการวัดประเมินผลนำผลที่ได้ทั้งหมดมาปรับปรุง นวัตกรรมเรื่องสืบสานศาสตร์พระราชาพัฒนาการเรียนรู้สู่วิถีความพอเพียงโดยใช้ป่ากุงโมเดล มีผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ที่บรรลุค่าเป้าหมายภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ 1. นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมการดำเนินงานป่ากุงโมเดลพิจารณาได้จากนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมภายใต้การดำเนินงานป่ากุงโมเดลทุกคน 2. นักเรียนมีความเข้าใจและสามารถบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้พิจารณาได้จากนักเรียนได้ศึกษาองค์ความรู้แล้วนำมาถอดบทเรียนฐานการเรียนรู้โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. นักเรียนมีความพอเพียงความซื่อสัตย์สุจริตและความรับผิดชอบ สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสมกับบริบทสังคมปัจจุบันพิจารณาได้จากโรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดการจัดทำบัญชีสหกรณ์นักเรียนนักเรียนมีบัญชีต้นกล้าจัดทำบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเอง มีการจัดทำบันทึกบัญชีสหกรณ์มีการจัดทำบันทึกการออม นักเรียนสามารถนำความรู้และทักษะการทำงานนำไปสู่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ 1 เป็นผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวงปีที่ 19 ปีการศึกษา 2567 ระดับประเทศ 2 โรงเรียนมีนวัตกรรมการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น สู่ซอฟต์พาวเวอร์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 จากสพป.หนองบัวลำภูเขต 1 3 นักเรียนมีผลงานเข้าร่วมแข่งขันโครงงานเสริมสร้างทักษะอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ระหว่างเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ 4 ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ในการประกวดแข่งขันกิจกรรมทักษะวิชาการกพด กิจกรรมนำเสนอผลงานนักเรียนระดับชั้นม.1 ถึง 3 ระดับภาคอีสาน โรงเรียนมีการจัดนิทรรศการให้แก่ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีหน่วยงานอื่นเข้ามาศึกษาดูงานอยู่เสมอ โรงเรียนมีการเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงผ่านสื่อสังคมออนไลน์ จากการดำเนินงานการทำนวัตกรรมเรื่องสืบสานศาสตร์พระราชามุ่งพัฒนาการเรียนรู้สู่วิถีความพอเพียงโดยใช้ป่ากุงโมเดลพบว่านักเรียนมีความสุขสนุกสนานกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมส่งผลให้นักเรียนสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้ ข้าพเจ้าจบการนำเสนอนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ